สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มดีใจตรวจขึ้น2ขีดอุตส่าห์จะได้แยกห้องหนีเมียสุดท้ายต้องฝันสลาย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังล่าสุดบัญชีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าหมีอยากก็ไปไรเดอร์ได้ออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวพร้อมเผยว่าแคมป์2ขีดได้ตั้งแคมป์เป็นเจ้าชายบนหอคอย3วันพอเมียตรวจเจอ2ขีดเหมือนกันไอ้หยาขี้ข้าเหมือนเดิมจากจะได้มานั่งมานอนอยู่ในห้องแบบส่วนตัวแต่สุดท้ายภรรยาติด cv-19 ด้วยเลยทำให้ต้องมาทำหน้าที่พ่อบ้านเหมือนเดิมนึกว่าจะสบายแล้วเชียวจากโพสต์นี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครบ10วันนี้ออกนอกพื้นที่ได้ค่ะจะหนีไปแล้วครับเนี่ยไปคนเดียวเหงานะคะเหงาหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจัดอยู่ในข้อดีหรือข้อเสียครับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ